สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้เมย์มีความฟินฉบับติ่ง EP ที่ 31 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความฟินฉบับติ่ง EP ที่ 31 ก็คือ อัปเดตความคืบหน้าหยิ่นวอร์และพาไปพบกับแฮชแท็กที่ว่าวันนี้พนวโดนยุบแก้มหรือยัง มันคืออะไรไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพราะความบันเทิง ความชอบ ความจิ้น ความฟินส่วนตัวเท่านั้นไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ เพื่อนๆคะ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะว่าพี่วอค่ะเป็นคนรักสัตว์ รักสัตว์ทุกประเภทเลย โอ้ยจับได้ทุกอย่าง แล้วนี่ค่ะ วันนี้พี่วอโพสต์ IG ค่ะ อุ้มลูกแมวนะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าลูกแมวของเราอะค่ะ จะไม่เป็นไปตามใจพี่วอเลยอะดูสิ เหมือนเขาไม่อยากให้พี่วออุ้มเลยอะดูดิ โอ้ยมันเป็นอะไรที่แปลกมาก แต่การที่พี่วอรักสัตว์มันก็ไม่แปลกนะคะเพื่อนๆ แต่ที่มันแปลกมันก็คือแคปชั่นค่ะ แคปชั่นของพี่วอค่ะ ที่ลงไว้อะค่ะ ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เนี่ยมันยังไงคะเนี่ย เราคุ้นๆกันไหมคะเพื่อนๆ แหม เมย์ว่ามันคุ้นนะคะ อันนี้มันน่าจะเป็นแคปชั่นของหยิ่นนะคะ ที่เคยบอกไว้อะค่ะว่าหยิ่นของเราอะค่ะชอบน้องแมวนะคะ ค่ะ และก็ตอนนี้ค่ะอยากรู้แล้วอะค่ะว่าสรุปแล้วอะค่ะพี่วออยากเป็นแมวตัวโปรดของหยิ่น หรือว่าอยากให้หยิ่นมาเป็นแมวตัวโปรดของพี่วอกันแน่คะ พี่วอคะทิ้งแคปชั่นไว้แบบนี้ แหมพวกเราชาวหมูยอก็ขุดกันนะสิคะ อยากรู้ค่ะ พี่วอคะเดี๋ยวนี้นะ แหมแหมแหม ชอบทิ้งปริศนาให้พวกเราชาวหมูยอเป็นนักสืบกันอยู่ได้นะ ช่วงนี้ รู้ใจพวกเราละสิว่าพวกเรา shipper ทั้งหลายอ่ะต้องคอยสืบแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะ ถึงมาทิ้งปริศนาให้พวกเราแบบนี้ค่ะ ไม่ไหวเลยนะพี่วอ อ้าวแล้วนี่ยังไงคะเนี่ย เห็นหยิ่นของเราไอ้กินข้าวเปียกไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ต้องออกมาโพสต์สตอรี่อีกแล้ว ก็รู้อยู่แหละว่ากินข้าวแบบนี้ไม่ได้ วันหลังก็ให้พี่วอทำให้กินสิคะ จะได้ไม่แฉะเนาะ จะได้กินข้าวอร่อยๆนะคะ หยิ่นคะและนี่อะไรเอ่ยแค่แกะซองยาได้แผลอีกแล้วหรอแหมดูแลตัวเองหน่อยค่ะ หรือไม่ก็ให้พี่ชายคนสนิทมาดูแลก็ได้นะคะจะได้ไม่เกิดแผลแบบนี้นะ ค่ะเพื่อนๆแล้วก็มาถึงช็อตเด็ดของเราเมื่อวานเลยนะคะอันนี้กับแฮชแท็กที่ว่าวันนี้พนวโดนยุบแก้มหรือยังมันคืออะไรนะคะ ทุกคนคะมันใช่ช็อตนี้ไหมคะที่พี่อ่านบอกไว้ค่ะว่าไอ้วีมันรุนแรงมากเลยอ่ะ แล้วก็พี่วอก็มาตอบค่ะว่ามันบีบหน้าบุบเลยอ่ะแม่แล้วก็มีร้องไห้ด้วยอ่ะสติกเกอร์ร้องไห้ด้วยอะค่ะมันใช่แบบนี้ไหมเห็นไหมตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะตั้งแต่เริ่มซีรีส์เลยอ่ะแล้วก็มาจนถึงงานนี้เลยค่ะของ DTAC แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆเลยมีทุกฉากมีทุกงานที่หยิ่นของเราอะค่ะบีบหน้าพี่วอแต่ก็พี่วอก็ยอมให้หยิ่นบีบได้อยู่คนเดียวนะคะเห็นไหมคะบีบได้ทุกงานจริงๆค่ะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอันนี้มันหมั่นเขี้ยวจริงๆหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะเห็นไหมคะเพื่อนๆหมั่นเขี้ยวแน่ๆดูสิดูน้ำเสียงอ่ะของหยิ่นอ่ะ
น่ารักมากๆจ้า
ดูหน้าพี่วอสิเหวอเลยอ่ะแสดงว่า รุนแรงจริงๆอ่ะดูดีหน้ายุบไปเลยอ่ะบู้เลยอ่ะ ดูดีดูหน้าพี่วอ โอ้ยสงสารหน้าพี่วอจริงๆเลยค่ะแก้มนุ่มๆอาจจะเละได้นะคะดูดิโอ้ยอันนี้มันเขี้ยวจริงๆหรือว่าคือการแสดงกันแน่คะเนี่ยอันเนี้ยคงจะไม่ใช่การแสดงแล้วมั้งคะ เมว่านะต้องเป็นชีวิตจริงแน่เลยอ่ะดูดิโอ้ยมันเขี้ยวได้ขนาดนี้ ขนาดพี่วอเองค่ะพี่วอยังบอกว่าเนียนและไม่ใช่นุ่มและแสดงว่าหยิ่นของเราค่ะ เนียนจริงๆอ่ะเอาหน้าที่การงานมาอ้างอีกแล้วอ่ะดูดิแหมอันนี้ไม่จำเป็นต้องบีบก็ได้ป่ะแต่ก็บีบอะเนาะก็อยากบีบอะเนาะมันหมั่นเขี้ยวใช่ไหมล่ะ ก็ความน่ารักของพี่วออะค่ะมันเหลือล้นเกินค่ะช่วงนี้ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอ่ะดูดิงานไหนงานนั้นจริงๆค่ะก็หน้าแบบเนี้ยจะไม่รักได้ยังไงจริงไหมคะ ทุกคนคิดเหมือนเมย์ไหมคะแฮชแท็กที่เกิดขึ้นมามันก็จริงอย่างที่เขาว่าจริงๆล่ะค่ะวันนี้พนวโดนยุบแก้มหรือยังเนี่ยค่ะโดนยุบทุกงานเลยค่ะ โดนบีบแก้มทุกงานค่ะงานไหนงานนั้นถ้าไม่บีบไม่โดนจับก็คงจะไม่ใช่ แน่นอนเลยค่ะสำหรับคู่นี้แก้มต้องมาก่อนค่ะก็แก้มมันน่าฟัดจริงไหมคะเพื่อนๆค่ะ แหม เราก็ยังอิจฉาเลยค่ะที่ได้จับแก้มพี่วอ ก็ว่าไม่ได้เนาะก็แฟนเขาน่ารักนี่จริงไหมล่ะหยิ่นถึงอดใจไม่ไหวก็แฟนเขาน่ารักมุ้งมิ้งขนาดนี้ ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะคะไม่ไหวแล้วค่ะต่อมความอิจฉามันแตกแล้วค่ะอิจฉาพี่วอค่ะมีหยิ่นได้บีบแก้มแล้วก็อิจฉาหยิ่นที่ได้บีบแก้มพี่วออะค่ะไม่ไหวแล้ววันนี้บ๊ายบายค่ะขอตัวลานะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์นะคะ วันนี้ขอตัวลาละค่ะสวัสดีค่ะ